ดังที่ได้กล่าวมาแล้วว่าทุกสิ่งในโลกนี้เกิดมาจากเหตุ ร่างกายและจิตใจของเรา มีขึ้นมาก็เพราะมีเหตุต่างๆมารวมกัน ร่างกายจึงไม่ใช่ตัวตนที่ถาวร แต่เกิดจากการรวมตัวของธาตุต่างๆ จึงเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง ถ้าร่างกายมีตัวตนที่ถาวรแล้ว ร่างกายจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้ตามที่ต้องการ พระเจ้าแผ่นดินผู้มีอำนาจยิ่งใหญ่ในแผ่นดินของพระองค์ จะทรงพระราชทานบำเหน็จรางวัล หรือลงโทษใครก็ได้ตามที่พระองค์ทรงเห็นชอบ แต่พระองค์ก็ต้องทรงประชวร และแก่ชราทั้งๆที่พระองค์ไม่ทรงประสงค์เช่นนั้นเลย จิตใจของคนเราก็เช่นเดียวกัน ไม่มีความเป็นตัวเป็นตนที่แน่นอน จิตมนุษย์ เกิดจากการรวมตัวของธาตุและสภาวะต่างๆ ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่หยุดนิ่ง ถ้าจิตมีความเป็นตัวเป็นตนแห่งตนแล้ว จิตจะกระทำสิ่งใดก็ได้ตามที่คนตนต้องการ แต่มีบ่อยครั้งทีเดียวที่จิตหันเหไปจากสิ่งที่จิตคิดว่าถูกต้อง นึกคิดในสิ่งที่ชั่ว ทั้งๆที่จิต ไม่เต็มใจที่จะทำเช่นนั้นเลย จึงเห็นได้ว่า จิตไม่สามารถจะทำอะไรได้ดังที่เราคิดเสมอไป ถ้าจะถามว่าร่างกายของเรานี้มีความจีรังยั่งยืนหรือไม่ ทุกๆคนก็จะตอบว่า ไม่อย่างแน่นอน และถ้าถามต่อไปว่าความไม่จีรังยั่งยืนนี้เป็นสุขหรือทุกข์ ก็คงต้องได้คำตอบว่า คนทุกคนที่เกิดมาจะต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย ผู้ที่รู้ตัวว่ากำลังแก่กำลังเจ็บและกำลังจะตายนั้น จะต้องทนทุกข์ทรมานอย่างแน่นอน การที่คิดว่า ความไม่เที่ยงแท้จีรังนี้ก่อให้เกิดทุกข์ซึ่งเป็นความเป็นตัวเป็นตน เป็นแก่นสารนี้เป็นความคิดที่ผิด จิตใจของมนุษย์ก็เช่นเดียวกัน ไม่มีความเที่ยงแท้แน่นอน เป็นทุกข์แต่ไม่มีตัวตนที่ถาวร ดังนั้นร่างกายและจิตใจของเรา ซึ่งประกอบกันขึ้นเป็นชีวิตและมี โลกภายนอกแวดล้อมอยู่นั้น เป็นสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับความคิด ในเรื่องตนหรือของตน จิตใจ ที่ถูกครอบงำ ด้วยอวิชชาเท่านั้นที่จะยึดมั่นผูกพัน อยู่กับตนหรือของตน เพราะเหตุที่ร่างกาย และสิ่งที่แวดล้อมอยู่ภายนอกนั้น เกิดขึ้นจากการที่เหตุต่างๆมารวมกัน จึงมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด ไม่หยุดนิ่ง แม้เพียงชั่วขณะเดียว ผู้ที่มีปัญญาจะมองเห็นและได้ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับความไม่จีรังของชีวิต จึงจะสามารถทำใจไม่ให้ผูกพันกับสิ่งเหล่านี้ได้ และเมื่อร่างกายรวมทั้งจิตใจเป็นอิสระ เมื่อนั้นเขาก็จะสามารถพบหนทางบรรลุถึงการตรัสรู้ได้ ไม่มีใครในโลกนี้จะกระทำสิ่งห้าประการต่อไปนี้ได้สำเร็จ คือ หนึ่ง หยุดยั้งความชราในขณะที่ร่างกายเข้าสู่วัยชรา สอง หยุดยั้งความเจ็บป่วยในขณะที่ร่างกายกำลังเจ็บป่วย สาม หลีกหนีความตายในขณะที่กำลังจะตาย สี่ ปฏิเสธความดับสูญแห่งสังขาร ห้า ปฏิเสธความสิ้นแห่งชีวิต สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนจะต้องเผชิญ ไม่ช้าก็เร็ว ไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงพ้นและทำให้เป็นทุกข์ แต่ผู้ที่ได้รับฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า จะสามารถเข้าถึงความจริงเหล่านี้ได้ และจะไม่เป็นทุกข์เลย เพราะถึงอย่างไรก็ไม่มีทางหลีกเลี่ยงพ้น โลกนี้ความจริงมีอยู่สี่ประการคือ หนึ่ง สิ่งที่มีชีวิตทั้งหลายมีกำเนิดมาจากอวิชชา สอง สิ่งที่เป็นความปรารถนาทั้งปวง ไม่มีความจีรัง และเป็นทุกข์ สาม สิ่งที่มีชีวิตทั้งหลายก็เช่นกัน ไม่มีความจีรัง ไม่เที่ยง และเป็นทุกข์ สี่ ไม่มีสิ่งใดในโลกที่เรียกได้ว่าตนหรือของตน ความจริงดังกล่าวข้างต้นแสดงให้เห็นว่าทุกสิ่งในโลกไม่มีความจีรังเที่ยงแท้